การ set priority ของเกมนะครับ ก็อาจจะเพิ่มหรือลด FPS ก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นเป็นเกมที่เราเล่นหรือไม่ก็เป็นคอมที่เราใช้อยู่นะครับ หรือเป็น system ของเรานี่เอง แม้กระทั่งการปรับภาพกราฟิกของเรานะครับ ก็มีผลเช่นกันนะครับ ถ้าเราปรับกราฟิกสูง ๆ จี พี ยู ก็จะทำงานแทน ซี พี ยู นะครับ โปรแกรมที่เปิดพื้นหลังก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะลองในโน้ตบุ๊กของผม เพื่อที่จะดูว่ามันเพิ่ม FPS จริงหรือเปล่า โดยที่จะปรับภาพกราฟิกให้สูงสุดทั้งหมดนะครับ เท่าที่โน้ตบุ๊กผมจะดันได้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันนะครับ ถ้าเราปรับ Set Priority ให้มัน High หรือ Real Time นะครับ มันก็จะช่วยเรื่องของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Low หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Low นะครับ ที่เราเห็นข้างใต้กราฟอยู่นะครับ กราฟเนี่ยจะเป็น Frame Time แต่ของ Benchmark ที่ผมโชว์ให้ตอนนี้นะครับ เป็นการปรับ Graphics Setting ที่มัน very high หรือสูงที่สุดนะครับ ก็จะไม่เห็นผลมาก และมีหนำซ้ำตัว Real Time นะครับ ก็จะมีการกระตุกเล็กน้อย โดยเฉพาะในตัวเมืองนะครับ มีคลิปหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ผมเคยบอกว่าห้ามปรับ High หรือ Real Time ก็เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเกมหรือโปรแกรมนั้น มีการจัดลำดับความสำคัญที่สูงกว่าตัว Windows จัดลำดับความสำคัญให้กับโปรแกรม Component ของ Windows มันเองซะอีกนะครับ ยิ่งเกมนะครับเป็น ซี พี ยู bound หรือใช้ ซี พี ยู เป็นหลัก ยิ่งทำให้เครื่องของเรานะครับ มันแหลกขึ้น ตอนนี้ จี พี ยู bound นะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าถ้าเราปรับเป็น Real Time เนี่ย บางครั้งเนี่ย เกมของเรามันจะกระตุกนะครับ แล้วก็อาจจะรับ Input ของคีย์บอร์ดหรือเมาส์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็โดยสรุปนะครับ การปรับภาพสูงสุดนะครับ แล้วปรับ Set Priority ก็ไม่มีผลที่เห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าการปรับเป็น Real Time ก็มีผลเสียนะครับ อย่างเช่น ตัวเกม จี ที เอ ไฟว์ เนี่ย มันกระตุกมากนะครับ กระตุกโดยที่ FPS ก็ไม่เพิ่มหรือไม่ลดนะครับ มันทำให้เรานะครับหัวเสียได้แน่นอน เดี๋ยว benchmark ต่อไปนะครับ ลองให้มันเป็น ซี พี ยู bound หรือใช้ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ การ set priority ที่เป็น ซี พี ยู bound ก็จะเห็นผลได้มากกว่า ทั้งผลดีและผลไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่จะปรับนะครับ ต้องดูว่า ซี พี ยู ของเรานะครับ มันแรงไหม หรือว่าเรามีโปรแกรมพื้นหลังที่เยอะไหม เพราะมันจะ interfere หรือมันจะรบกวนนะครับ ตัวโปรแกรมพื้นหลังทำให้ทางเครื่องนะครับ มัน lag ไม่ใช่แค่โปรแกรมพื้นหลังที่มัน lag นะครับ ตัวเกมก็ lag เช่นกัน ถ้าเห็นใครที่ปรับ set priority ที่เป็น high หรือ real time ได้ในเกมนะครับ ก็แสดงว่าตัว ซี พี ยู ของเขานะครับ มันแรงนะครับ แล้วก็ไม่มีโปรแกรมพื้นหลังที่เปิดเยอะนะครับ ขอย้ำไว้นะครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low กับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ low มันต้องสูงนะครับ แล้วยิ่งสูงก็ยิ่งดี เพราะถ้าสูงแค่ FPS นะครับ เกมเราถึงจะมี หนึ่งร้อยสี่สิบ FPS ก็ตามนะครับ แต่จะรู้สึกไม่ smooth เพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low กับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ของเรา มันน้อยนะครับ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับ frame time หรือ frame pacing นะครับ เราต้องการ frame time ที่น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเป็น frame time สิบหก millisec แสดงว่า FPS นั้นเป็น หกสิบ นะครับ แต่ frame time หรือ frame pacing มันวัดกันด้วยความนิ่งนะครับ โดยที่ต้องมีกราฟนะครับ ก็ถ้ามันไม่นิ่ง แสดงว่ามันมีการกระชากของ FPS อยู่ เดี๋ยว benchmark ต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองเกม ซี เอส ทู กันนะครับ ก็ถือว่า high priority ก็ยังดีอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถึงตัวเกมจะได้ FPS หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low กับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้ามอง System โดยรวมนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมพื้นหลัง ก็จะมีการกระตุกบ้าง อย่างเช่นเราดู YouTube พวกนี้ก็อาจจะกระตุกนะครับ เราอาจจะเปิด YouTube แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ จะทำให้เพลงกระตุกนะครับ ก็ลอง benchmark กันเองดูนะครับ Real Time ทั้งใน จี ที เอ ไฟว์ กับ ซี เอส ทู ในโน้ตบุ๊กผมนะครับ ปรับแล้วกระตุกยับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ปรับแค่ High ถ้าประสิทธิภาพมันไม่ลดนะครับ หรือให้ปรับเป็น normal นะครับ above normal เนี่ยครับ ก็เป็นตัวปัญหาเช่นกัน อันนี้คือการปรับ real time ในคอมตั้งโต๊ะของผมนะครับ ซึ่งก็ลื่นเป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นใครปรับ high หรือ real time ในคอมประเภทที่แรงอยู่แล้วนะครับ มันก็แค่เพราะว่า ซี พี ยู ของเขามันแรงนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเพิ่มไหม พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low FPS ในการปรับ high หรือพวก Real Time เนี่ยก็เพิ่มครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ แล้วก็ลองมาดูวิธีการ ที่จะ set priority ตลอดไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเซตตอนที่เปิดโปรแกรมใหม่ทุกครั้งนะครับ
Um, I don't care, Jay.